คุณที่ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจครับผม พามาดูมาชมที่สวยๆ มาเที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ดิน 9 ไร่ 47 ตารางวา อยู่บ้านโคกสำราญ ตำบลหนองกุง อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นที่สวนเปล่า ติดชลประทานห้วยสีทน ถนนคอนกรีต เข้าออกได้สองทาง ทางเข้าหมู่บ้านโคกสำราญที่ดินสวยมากๆเลยนะครับ เราเดินทางออกจากตัวเมืองกาฬสินธุ์ถนนกาฬสินธุ์อำเภอสหัสขันธ์ด้านซ้ายมือถนนหลัก 227 มุ่งหน้าไปอำเภอสหัสขันธ์ภูกุ้มข้าว พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดกาฬสินธุ์เลยทีเดียว ด้านขวามือเป็นถนนคอนกรีตติดกับเขื่อนชลประทานห้วยสีทนวิวสวยมากๆ บ้านจัดสรรบ้านพักตากอากาศเหมาะสมทำเลการค้าใหม่พูลวิลล่าต้องมากันแล้วแบบนี้ 9 ไร่ 47 ตารางวาต้องการยกแปลงพารานี้ 5.5 ล้านบาทสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยครับ แต่เข้าใจพี่นะ 5 ล้านมันแพงสำหรับคนที่ไม่ได้จะซื้อจริงๆ งั้นผมขอคุยกับคนที่อยากได้จริง ๆ ดีกว่าเนาะโฉนดครุฑแดงไม่ใช่ครุฑเขียวไม่ใช่ภาพวาดนี่มันวิวเขื่อนนะ ไม่ใช่หลังบ้าน แต่ถ้าใครอยากได้ของจริง วิวปังๆ ราคาดีๆ แถมมีคนพารีวิวแบบน่ารักน่ารัก กดติดตามไว้เลยนะ มีที่สวยๆ รออยู่อีกเพียบเลยนะครับ